โอ้เขมรไม่พอใจกันใหญ่เลยนะครับหลังจากที่คนไทยได้ออกมาเรียกร้องให้เขมรเนี่ยให้เครดิตกับชุดไทยที่เขมรเตรียมที่จะยื่นยูเนสโกในปีหน้าเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานของเขมรโบราณนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยมันสอดแทรกชุดไทยแบบฉ่ำซึ่งคนเขมรพวกเขาก็ไม่พอใจกันเป็นอย่างมากว่าทำไมเราจะต้องให้เครดิตชุดไทยด้วยเพราะเราเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรม Khmer Empire และสมัยก่อนประเทศไทยเนี่ยก็เคยเป็นเมืองขึ้นของเขมรมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่พวกเมื่อเรื่องไปเรียนประวัติศาสตร์ที่ไหนกันมาครับเนี่ยขนาดฝรั่งเศสยังปกครองเขมรมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้วเขมรมันเคยเป็นเจ้าอาณาจักรตั้งแต่เมื่อไหร่วะถ้าบอกว่าเป็นเจ้าแห่งคนป่าเนี่ยน้าจะพอเชื่อก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังไม่พออกไม่พอใจเป็นอย่างมากอย่างที่รู้กันนะครับกัมพูชาในตอนนี้ก็มีการยื่นขอจดทะเบียนกับยูเนสโกอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยเกี่ยวกับพิธีการแต่งงานของเขมรโบราณนะครับซึ่งอย่างที่รู้กันคนเขมรเนี่ยหลักๆพวกเขาก็จะใส่แต่พวกชุดซัมปอตหรือถ้าจะเอาเก่าแก่ไปกว่านั้นก็คือจะไม่ใส่อะไรเลยจะมีแค่ผ้าเตี่ยวผืนเดียวเท่านั้นเพราะพวกเขาเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากคนป่านะครับป่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะก็จำชื่อไม่ได้แล้วแต่เป็นป่าที่มืดมิดแบบอารยธรรมเนี่ยเข้าแทบไม่ถึงเพียงแต่ช่วงหลังๆหลังจากที่โลกมันพัฒนาไปจนมีอินเทอร์เน็ตพวกเขาก็เริ่มรู้นะครับว่าประเทศอื่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างและประเทศของพวกเขาเนี่ยมันไม่มีอะไรบ้างพวกเขาก็เลยพยายามที่จะอยากได้อยากมีเหมือนกับประเทศอื่นๆนะครับและประเทศที่ซวยที่สุดที่ดันมีพื้นที่ติดกันกับเขมรก็คือประเทศไทยเพราะโดนเขมรเนี่ยขัดลอกอารยธรรมอยู่เป็นประจำนะครับล่าสุดก็คือชุดไทยนี่แหละซึ่งจริงๆชุดไทยเนี่ยก็ถูกเขมรเคลมไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะแต่มันเพิ่งมามีประเด็นดราม่าที่ทำให้เป็นข่าวดังขึ้นมาเพราะปีหน้าเนี่ยเขมรก็จะขอขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการกับยูเนสโกในเรื่องของการแต่งงานเขมรโบราณนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกงานแต่งงานเขมรโบราณเนี่ยได้มีการสอดไส้ชุดไทยกันแบบฉ่ำๆและพอดีพอดีปีหน้าไทยเราก็จะมีการขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกสาขาของชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8ชุดเช่นเดียวกันมันก็เลยเป็นประเด็นดราม่าฉ่ำๆขึ้นมาเพียงแต่เรื่องนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับคือชุดไทยเราเนี่ยถูกพิจารณาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือถ้ามีการประกาศครั้งต่อไปเนี่ยก็น่าจะผ่านแบบ 100% แต่สำหรับเขมรเนี่ยอันนี้คือยังต้องรอพิจารณาอีกหลายปีอีกหลายขั้นตอนเพราะพวกเขาเนี่ยเพิ่งจะยื่นเข้าไปครั้งใหม่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ยื่นมาแล้วแต่ว่าโดนปัดตกไปอันนี้ก็คือกลับมายื่นใหม่ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็สามารถที่จะยกมือคัดค้านได้ ถ้าด้านในเนี่ยมันมีการสอดไส้ชุดไทยจริงๆและประเด็นนี้แหละมันก็เลยมีการเรียกร้องของคนไทยหลายๆคนนะครับรวมถึงครูบิ๊กพีละมนซึ่งท่านนี้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการแต่งกายของประเทศไทยเรานะครับท่านเนี่ยออกมาเรียกร้องให้กัมพูชาเนี่ยให้เครดิตกับชุดไทยของเราด้วยถ้าพวกเขาต้องการที่จะเอาชุดไทยของเราไปขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกในเรื่องของชุดแต่งงานเขมรโบราณเพราะเท่าที่ดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยคือเขมรไม่ให้เครดิตอะไรเลยนะครับซึ่งก็ไม่แปลกนะเพราะเขมรพวกเขาก็เป็นชนชาติที่ไม่เคยให้เครดิตอะไรกับใครอยู่แล้วเพราะพวกเขาคิดว่าเป็นต้นกำเนิดของ multiverse นี้นะครับประมาณว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นมาจากประเทศกัมพูชาขนาดไดโนเสาร์แม่งยังอุตส่าห์มีแกะสลักเอาไว้ที่กำแพงวัดอังกอร์ก็เอากับเขาสิ ซึ่งหลังจากที่ครูบิ๊กท่านนี้ได้มีการออกมาเรียกร้องให้เขมรเนี่ยให้เครดิตนะครับคนเขมรก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเอาครูพีรมนเนี่ยไปแขวนแล้วก็เอามาสวดกันยกใหญ่เลยนะครับว่าครูพีรมนคนนี้เนี่ยเป็นพวกหัวรุนแรงเป็นพวกแกนนำที่จะทำให้คนไทยเนี่ยเกลียดชังเขมรแล้วก็มีการออกมาบอกนะครับว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเราจะต้องมีการส่งจดหมายไปตักเตือนครูคนนี้เพราะสิ่งที่เขาพูดมันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเดี๋ยวมันจะยิ่งทำให้คนทั้งโลกเนี่ยเข้าใจผิดกันไปหมดว่าชุดไทยเป็นของประเทศไทยทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วชุดไทยมีต้นกำเนิดมาจากกัมพูเจียก็งงๆกับคนเขมรเหมือนกันนะแม่งอะไรวะอยู่ดีๆมาบอกว่าชุดไทยมีต้นกำเนิดมาจากเขมรซะอย่างนั้นก็ไม่แปลกนะครับถ้าเราเคยเดินทางไปที่กัมพูเชียเนี่ยจะเห็นสิ่งของหลายๆอย่างก็ล้วนมาจากประเทศไทยทั้งนั้น และพวกเขาก็ต้องการที่จะมีเหมือนไทยขนาดผัดไทยเมนูที่โด่งดังมากๆในสายตาของชาวโลกเขมรก็มีนะครับเมนูผัดไทยแต่พวกเขาจะเรียกว่าผัดไทยไก่เขมรก็คือพวกมึงยังอุตส่าห์เอาไก่เขมรเข้ามาเสียบซึ่งก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการพิจารณาการแต่งงานของเขมรโบราณมันจะผ่านยูเนสโกหรือเปล่าก็ภาวนาขอให้การคัดค้านของประชาชนชาวไทยในครั้งนี้จะสำเร็จกันแล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่คนไทยเนี่ยออกมาเรียกร้องให้เขมรนั้นให้เครดิตกับชุดไทยในชุดแต่งงานของเขมรพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกครับบอกว่าอะไรกันเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการแต่งกายของประเทศไทยแต่ทำไมความรู้ถึงได้น้อยขนาดนี้ไม่รู้ถึงความเป็นจริงเลยว่าต้นกำเนิดของชุดไทยที่พวกคุณใส่อยู่เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของเขมรโบราณในยุคของ Khmer Empire ที่เราเป็นเจ้าอาณาจักรปกครองแผ่นดินทุกสิ่งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสิ่งที่คุณพูดล้วนแต่เป็นเรื่องโกหกคุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่าชุดเหล่านี้เป็นของพวกคุณแตกต่างกับเราที่มีหลักฐานเป็นรูปปั้นที่งดงามที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าชุดแต่งงานแบบสไบมันเป็นของเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราต้องช่วยกัน report เพจของเขาไม่งั้นเดี๋ยวชาวต่างชาติก็จะเข้าใจผิดกันไปหมดว่าชุดไทยแบบสไบมันเป็นของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญของประเทศไทยแต่ทำไมความรู้ถึงได้น้อยขนาดนี้ถ้ามีโอกาสก็ลองเดินทางมาดูหลักฐานที่ถูกแกะสลักเอาไว้ที่ประเทศกัมพูชาบ้างนะมีหลายๆวัดที่มีหลักฐานว่าชุดสไบเป็นของกัมพูชาที่ถูกแกะสลักเอาไว้ที่กำแพงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในช่วงที่เขมรรุ่งเรืองในยุคของ Khmer Empire คุณยังไม่เกิดเลยแล้วคุณจะมาอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสมัยก่อนประเทศไทยถูกปกครองโดยบรรพบุรุษของกัมพูชาซึ่งก็ไม่แปลกที่พวกเขาจะเข้าใจว่าชุดแต่งงานแบบนี้มันเป็นของพวกเขาเราจะต้องรีบเอาชุดของเราและวัฒนธรรมของเราไปขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกก่อนที่พวกเขาจะได้มันไปทั้งหมดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยมีหลักฐานอะไรล่ะที่อ้างว่าพวกคุณคือเจ้าของชุดแบบนี้แต่ประเทศเราเนี่ยมีวัดอังกอร์ที่มีหลักฐานอย่างชัดเจนว่าชุดสไบเป็นชุดของเราชาวกัมพูชาแค่นี้หลักฐานก็เพียงพอแล้วที่จะไปยื่นกับยูเนสโกว่าเรานี่แหละคือเจ้าของตัวจริงคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกคนไทยพวกนี้คงจะโดนล้างสมองมาตั้งแต่เกิดพอโตมาเลยพูดจาบ้าๆบอๆแบบนี้เหตุผลอะไรก็ไม่มีเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วทำไมถึงไม่มีการอ้างแหล่งข้อมูลอะไรเลยแต่เรามีหลักฐานอย่างชัดเจนนะว่าชุดแต่งงานแบบสไบเป็นของเราเพราะแค่เดินทางมาดูที่กำแพงวัดอังกอร์ก็เห็นแล้วรวมถึงวัดอื่นๆก็มีหลักฐานที่แกะสลักเอาไว้เช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงสัยว่าคนไทยพวกเขาไม่อายกันบ้างเหรอที่โกหกชาวโลกว่าทุกสิ่งทุกอย่างของกัมพูชาล้วนมาจากเขาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเสียมนิสัยเหมือนกันหมดพวกเขามักบอกคนอื่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในกัมพูชาล้วนเป็นของพวกเขาทั้งๆที่พวกเขานั่นแหละที่เป็นคนขโมยของกัมพูชาไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายิ่งพวกเขาออกมาต่อต้านก็ยิ่งเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าพวกเขานั้นอิจฉาเราชาวกัมพูชาและสิ่งนี้มันจะทำให้คนทั้งโลกนั้นรู้ว่าพวกเขานั้นนิสัยเป็นแบบไหน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอะไรกันเนี่ยนี่มันวัฒนธรรมของกัมพูชานะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเลยอยู่ดีๆจะมาคัดค้านไม่ให้ยูเนสโกขึ้นทะเบียนการแต่งงานของเขมรโบราณทำไม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราแต่งงานเราก็แต่งที่กัมพูชาเราไม่ได้แต่งที่ประเทศไทยแล้วทำไมประเทศไทยถึงต้องออกมาคัดค้านเรื่องนี้ด้วย อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับอยากจะบอกว่าคอมเมนต์ของคนเขมรเนี่ยก็คือสรุปง่ายๆไม่พอใจกันทั้งประเทศเลยนะครับที่คนไทยเราเนี่ยมีการออกมาเรียกร้องให้ยูเนสโกเนี่ยปัดตกเกี่ยวกับเรื่องพิธีการแต่งงานเขมรโบราณนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องที่ว่าครูบิ๊กพีรพลเนี่ยออกมาเรียกร้องให้กัมพูชาให้เครดิตกับประเทศไทยในเรื่องของชุดไทยด้วยนะครับก็ยังไงติดตามกันให้ดีกันแล้วกันนะครับในปีหน้าเนี่ยรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับระหว่างชุดไทยพระราชนิยมของประเทศไทยเรากับชุดแต่งงานของเขมรโบราณโบราณนะครับก็ลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าใครจะผ่านใครจะไม่ผ่านนะครับระหว่างนี้เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับก็ฝากเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะส่วนถ้าจะถามว่าแล้ววันที่ประกาศเนี่ยเขาประกาศวันเดียวกันเลยเหรอก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับรู้สึกว่าชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8ชุดของเราเนี่ยจะถูกพิจารณาก่อนนะครับถ้าหากผ่านก็คือเฮกันได้เลยนะแล้วก็มาลุ้นอีก 2-3 วันหลังจากนั้นนะครับว่างานแต่งงานของเขมรโบราณของกัมพูเชียเนี่ยพวกเขาจะผ่านหรือเปล่านะซึ่งพอน้าเล่าข่าวมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะชุดแต่งงานของเขมรโบราณเนี่ยมันจะมีหลักฐานอะไรที่ทำให้ยูเนสโกรับรองเอาตรงๆนะครับถ้าหากมวยโบกาตอมวยฆ่าสิงโตแม่งผ่านได้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับยังไงเราประชาชนชาวไทยก็ต้องเกาะติดสถานการณ์และติดตามข่าวสารนี้กันให้ดีนะครับและถ้าช่วงนี้ใครที่อยากมีส่วนร่วมในการขัดขวางไม่ให้ยูเนสโกขึ้นทะเบียนกับงานแต่งงานของเขมรโบราณเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ประเทศไทยเราจะมีการทำแคมเปญส่งอีเมลไปแจ้งกับทางยูเนสโกด้วยนะครับว่าให้ยูเนสโกเนี่ยตรวจสอบให้ดีๆให้ถี่ถ้วนนะครับให้ดูดีๆว่าการแต่งงานของเขมรโบราณเนี่ยมันมีการสอดไส้ชุดไทยหรือเปล่าเพราะล่าสุดรู้สึกว่ากระทรวงวัฒนธรรมของเขมรเนี่ยได้มีการออกมาชี้แจงนะครับว่าการที่กัมพูชายื่นการแต่งงานของเขมรโบราณเนี่ยในนั้นไม่มีการสอดไส้ชุดไทยใดๆเข้าไปทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเป็นชุดแต่งงานของเขมรโบราณซึ่งไอชุดแต่งงานของเขมรโบราณนี่แหละแม่งก็คือชุดไทยโอ้หัวกูจะปวด ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ